ก็เช็คพระไอ้กับมั้ง
ผ้าเนี่ยนะ
อืมพระ
อืม
เช็คกำ
สียังงามเนาะ
ก็เจ้าหมองเวทอ่ะ
อืม โอ
อ๋อ้ เดี๋ยว
แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะ
เอามา พูด
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ้
อย่างมันแปลกมาก่อนนี่เดี๋ยวนี้
ใจกะใจกะ
โอ้เป็นพระใน
โอ้
พระในอนาคตนะกันนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ไปเลย โอ้
มีแท้องค์เดียว
โอ้
ปลอมถั่วไป มาฮับซื้อเนอะจานเอาไปก่อน
เอา แต่
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เอา
ผมซื้อซื้อกระกอบนะ
เป็น
ห้าร้อย
หกสิบเก้าเลยนะ
ครับ
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าผมเอาเตือ
โอ้
มันไปถึงนี่แต่ถึงยุค
ปัญหาแล้ว
Okay. Yeah.